สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ วันนี้อยากทานแกงส้มค่ะ แล้วก็จะทำให้แฟนทานด้วย วันนี้ก็เลยไปจ่ายตลาดคนเดียวนะคะ เห็นแดดไหมคะ วันนี้อากาศดี แต่ว่าอากาศหนาวนะคะ อากาศแดดออกแต่ว่าอากาศเย็นข้างหน้านี้เป็นรถเก็บขยะนะคะ เขาก็จะมาเก็บขยะทุก วันจันทร์นะคะ ก็ถึงแล้วนะคะ ห้างที่เราจะมาซื้อกับข้าวกันนะคะ ไปกันเลย ขับรถมาแค่ประมาณ 6-7 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ ก็ซื้อไม่เยอะนะคะ วันนี้ซื้อผักนิดหน่อย แล้วก็ซื้อกุ้ง นะคะ เอาไปดีกว่าเดี๋ยววันนี้ตำแตงกินด้วย หัวเบ้อเร่อเลย เจอแล้วค่ะ ผักอันนี้ เราใช้ตำแกงส้มอร่อย นะคะ เอาผักอันนี้ไปเมื่อกี้เราเปลี่ยนไปละเอาผักอันนี้ไปแกงส้มกัน อันนี้คือลูกฟักทองบ้านเขานะคะ มีหลายอย่างเลย มีทั้งแบบกินได้แล้วก็แบบกินไม่ได้นะคะ ตอนนี้งงไปหมดเลยไม่รู้จะซื้อผักอะไรมั่งค่ะ มาคนเดียวนี่เดินสนุกดีนะน่ะ มันเป็นขนมแบบ ช่วงคริสต์มาสนะคะ แต่ตอนนี้ก็ออกมาขายกันแล้ว เร็วกันไปหรือเปล่าเนี่ย ซื้อไปกินดีกว่า อยากกิน รู้สึกถั่วจะแก่ไปหน่อยนะคะ เพื่อนปล่อยไว้นานเกิน แต่ไม่เป็นไรค่ะ ทานได้ ใส่แครอทนิดนึงนะคะ ชิ้นจะออกอย่างนี้นะคะ ถ้าใช้มีดอันนี้สับ อันนี้ซื้อมาจากที่เมืองไทยนะคะ นี่ค่ะ ใส่มะนาวด้วยนะคะทุกคนมันจะได้ออกเปรี้ยวหน่อย ใส่แค่ลูกหนึ่งค่ะ ค่ะในระหว่างที่เรารอ ให้น้ำต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเตรียมเครื่องปรุงนะคะ ลองมาดูกันนะคะว่าฝรั่งจะทานแกงส้มได้หรือเปล่าเพราะว่าวันนี้ก็ใส่แค่ผัก3อย่างนะคะแกงไม่ออกรสเปรี้ยวนะคะแต่ว่าจะเอาออกไปทางรสหวานหน่อยนะคะเพราะว่า ถ้าออกรสเปรี้ยวจะสังเกตได้ว่าแฟนไม่ค่อยชอบทานสักเท่าไหร่นะคะ ทำแกงส้มทำง่ายๆนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าแฟนจะทานหรือเปล่าเราลองมาดูกันนะคะว่าแฟนจะทานได้ไหม เราก็จะใช้น้ำพริกแกงส้มนะคะที่ซื้อตามห้างนะคะแต่อันนี้ซื้อที่ร้านอาเซียนซูเปอร์มาร์ทนะคะ ส่วนผักเราก็มีอยู่แค่3อย่างนะคะเท่าที่เห็นแล้วก็กุ้ง ค่ะ น้ำเดือดแล้วจ้า ตักเครื่องแกงใส่ลงไปเลย อันนี้ ก็ ให้ไฟมันอ่อนหน่อยนะคะ อันนี้ไม่ได้ตำพริกแกงเองนะคะใช้พริกแกงเป็นซอง ง่ายๆค่ะ อย่าลืมใส่กระชายไว้นะคะอันนี้กระชายเนี่ยทำให้แกงส้มเราอร่อยนะคะ อ่ะน้ำเดือดแล้วใส่กุ้งลงไป ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ไม่ต้องคนนะคะเพราะว่าคนแล้วเดี๋ยวมันคาว ปล่อยไว้อย่างเงี้ยเดือดสักพักหนึ่งอันนี้ใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะคะเพราะว่าถั่วฝักยาวนี่ มันฝ่าจะสุกนะคะ ตามด้วยแครอทค่ะ ใส่ลงไปนิดนึงเพื่อความสวยงาม โอ้โหอันนี้เดือดเพ่นพ่านละ ดูค่ะ สีสันน่าทาน โอ้กลิ่นแกงส้มออกเลย ปรุงเครื่องปรุงค่ะ ใส่ไปนิดนึง ผงชูรส อันนี้จะใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ ใส่ไปนิดนึง แล้วปนด้วยน้ำตาลทรายขาว ใส่สองอย่างนะมันจะทำให้รสกลมกล่อมนะคะ เอาละสุกแล้ว ค่ะ เตรียมให้แฟนนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าแฟนจะทานได้หรือเปล่ากับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วก็ แกงส้ม กุ้งนะคะ มาทานข้าวด้วยกันเลยนะคะ มาแล้วนะคะ แฟนเพิ่งจะลงมานะคะ <coughs> อาหารมื้อเที่ยงนะคะ อันนี้ก็คือ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วก็ แกงส้มกุ้งนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็ผักกาด ลงมือทานกันได้เลยค่ะ ลองดูนะคะว่าแฟนจะทานได้ไหมนะคะ ครั้งแรกเหมือนกันนะคะที่เขาทาน ลองชิมดูรสชาติ ครั้งแรก
Sauer, aber gut.
แฟนบอกว่าออกเปรี้ยวนิดนึง แฟนบอกว่าทานได้นะคะ เราก็ทานกับข้าวร้อนๆนะคะ ใส่ กุ้ง
Leicht scharf.
เผ็ดนิดหน่อยค่ะ
Hm?
เผ็ดเช้าปิดเผ็ด
Hm?
เนี่ย แฟนก็ทานเผ็ด ค่อนข้างจะเก่งแล้วนะคะ จากที่ทานไม่ได้เลย แล้วก็เริ่มมาทานเผ็ด ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อันนี้แกงส้มอันนี้ก็เผ็ดนะคะ เผ็ดเหมือนกันนะคะ ขอชิมกุ้งหน่อย ถ้าพรทำเองแบบทานเองอะนะคะ ก็จะรสชาติจัดนิดนึงแต่ทีนี้
Also ganz ehrlich, es riecht nicht besonders gut, aber es schmeckt besser, als es riecht.
<laughs> แฟนบอกว่ากลิ่นจะแรง แล้วก็ พอทานเข้าไปแล้ว อร่อย แต่กลิ่นไม่ค่อยโอเคค่ะ เลือกเอาแต่กุ้ง ดีใจค่ะที่แฟนทานได้ อร่อยไหมครับ
Mhm.
วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขออนุญาตทานข้าวก่อนค่ะ